สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 19 มกราคมนะคะ ตอนนี้ดัชนีก็เมื่อวานปิดไม่สวยเลยนะคะ ปิดที่ต่ำสุดของวันซึ่งถือว่าก็ใกล้เคียงนะคะ แถวๆ 1560 ปริมๆว่าจะหลุดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราแนะนำให้รอดูสถานการณ์ก่อนนะคะ ก็คือระยะสั้น wait and see นั่นเองนะคะว่าถ้าจะเก็งกำไรได้เนี่ยวันนี้จะต้องยืนเหนือ 1560 ได้เท่านั้นนะคะ ถึงจะสามารถเก็งกำไรได้ แต่ถ้ายืนไม่ได้เนี่ยถอยอย่างเดียวค่ะ ถอยลงมาดูอีกครั้งที่ 1550 ซึ่งต้องรอดูสัญญาณฟื้นตัวจากเครื่องมือก่อนถึงจะกลับเข้าตลาดนะคะ ในทางตรงกันข้ามแนวต้านก็ปรับลดลงมาด้วย ก็คือปรับแนวต้านลงมา 1 ช่วงนะคะ เป็นที่ 1570 ถึง 1575 ค่ะ ส่วนหุ้นที่น่าสนใจวันนี้นะคะมีแนวโน้มจะไปต่อก็คือ TPIPL เพราะเมื่อวานก็ถือว่าปิดทำไฮได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้สัญญาณซื้อกลับคืนมาหลังจากที่พักตัวออกจากด้านข้างนะคะ ภายใต้การรองรับของเส้น EMA 10 นะคะ พักมาตั้งแต่ต้นปี แล้วก็เมื่อวานวอลุ่มใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ มีโอกาสขึ้นไปยังแนวต้าน 2.80 บาท 2.90 บาท รับที่ 2.68 บาท cut loss ที่ 2.62 บาทค่ะ ตัว STECON นะคะ STEC ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่าเริ่มมีแรงซื้อไหลกลับเข้ามาจนตัวของแท่งเทียนเนี่ยยกตัวขึ้นพร้อมกันกับการฟื้นตัวของ Modified Stochastic ที่ยังคงอยู่ในเขต Oversold นะคะ ก็มีลุ้น rebound กลับไปยังแนวต้าน 27 กับ 27 บาท 75 สตางค์นะคะ รับที่ 25.75 cut loss ที่ 25 ค่ะ ตัวสุดท้ายเป็น Super นะคะ Super ก็มีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นจากเครื่องมือ Modified Stochastic ที่ยังอยู่ในเขต Oversold นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฟื้นตัวได้ตรงนี้ก็ถือว่าพอมี upside ให้เล่นนะคะ ตัวแท่งเทียนก็ยก high ยก low ของวันขึ้นมาได้นะคะ ถ้าการ rebound ขึ้นไปเนี่ยจะมีแนวรับอยู่ที่ 1.48 บาท ต้านแรก 1.52 บาท ถัดไป 1.54 บาท และ cut loss ที่ 1.46 บาท ค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ